ไฟ แอร์ขอถามครั้งสุดท้ายอะ ไฟรักเขามากกว่าใช่ปะ ถึงยอมจ่ายค่าสินสอดให้เขาอะ
เพราะไฟให้ความรักที่ดีกับเขาไม่ได้ไง อย่างน้อยไฟก็ควรให้เงินกับเขาได้ดิเพราะเงินมันคือพื้นฐานของการดำรงชีวิตนี่
แล้วที่พ่อแม่แอร์ขอค่าสินสอดไฟไปอะ ไฟให้ไม่ได้ แต่ก็เขาไฟเพิ่งรู้จักเขาได้ไม่นานอะทำไมไฟถึงให้เขาได้อะ เพราะอะไรอะ
เพราะไฟรักแอร์ด้วยใจไง แต่แอร์กลับหวังเงินค่าสินสอดอย่างเดียวเลยเนี่ยนะ
แอร์เข้าใจละ งั้นก็ยินดีด้วยนะ
ไม่เหมือนคนที่เสียใจ แต่ข้างในมันทรมานมันเจ็บจนทนไม่ไหว
ฉันเลิกกับแฟนเก่าเพราะว่าเรื่องสินสอด แล้วตอนเนี้ย ฉันก็ได้มานัดเดทกับผู้ชายที่ทางบ้านหาให้
เรื่องบ้านกับรถอะไม่ต้องเป็นห่วงนะ แล้วก็สินสอดบอสเตรียมให้หมดแล้ว
เออบอส บอสเคยคิดจะให้ค่าสินสอดกับแฟนเก่าบ้างปะ เออ แอร์ขอโทษนะ ที่เสียมารยาทถามอะไรแบบเนี้ย
ก็ไม่อะ
ทำไมผู้ชายถึงไม่ยินดีให้ค่าสินสอดกับผู้หญิงที่คบมานาน แต่กลับยินดีให้กับผู้หญิงที่เพิ่งรู้จักกัน ช่วงเวลาที่คบกับบอส เขาดีกับฉันมาก
ใกล้เที่ยงแล้ว เอาเงินไปสั่งของที่หนูอยากกินนะ เพราะครั้งก่อนแอร์เข้าห้องครัวก็ทำมีดบาดมือตัวเอง บอสเป็นห่วง ฉะนั้นต่อไปถ้าบอสไม่อยู่เนี่ย ห้ามเข้าห้องครัวคนเดียวรู้ไหม
เฮ้ย วันนี้วันพิเศษอะไรอ่ะ
ไม่ใช่วันพิเศษอะไรหรอก พอดีว่าเห็นไฟเคยบ่นว่าซื้อเขากินน่ะมันแพงใช่ไหม ไอ้ก็เลยไปตลาดลงทุนทำกินเองเลย
อืม
แล้วเนี่ย ตอนหั่นผักอ่ะไอหั่นไม่ระวังอ่ะหั่นไปโดนนิ้วตัวเองอ่ะเจ็บตัวเลยอ่ะ
แอร์อย่าบอกนะ ว่าแอร์ทำกับข้าวไม่เป็นอ่ะ แล้วเนี่ย อื้อหือ รสชาติแย่มากเลยอ่ะ แอร์รู้ไหม เรื่องกินสำหรับพ่อแม่ไฟอ่ะเรื่องใหญ่เลยนะท่านค่อนข้างเลือกกินด้วย แล้วต่อไปเนี้ย แอร์จะดูแลพวกท่านยังไงอ่ะ
แอร์ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วแต่ว่าแอร์ขอไปสระผมแป๊บนึงได้ไหมอะ
เดี๋ยวสิเมื่อวานเพิ่งสาไปไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่อะแหละแต่ว่า มันคันหัวอีกแล้วอะแล้วเนี่ยหัวก็มันๆอะ ถ้าไปสภาพแบบนี้นะมีหวังอะคนที่บ้านบอสนะหัวเราะเยาะแอร์แน่เลย
ไม่เชื่อหรอกเนทขอดมดูหน่อยดิ ไม่เห็นเหม็นเลย
เหม็น
งั้นเดี๋ยวบอสซาลอนจัดการให้
ไป <laughs> เอาเอี่ยมๆเลยนะ
ได้ครับ
เสร็จยังไงแอร์
เสร็จแล้วไฟ ไป กันได้เลย
อะไรกันนะแอร์ แอร์จะเป็นสภาพนี้นี่นะ ทำไมไม่รู้จักสระผมแต่งตัวให้มันดีๆหน่อยอะ
เมื่อวานแอร์ก็สระผมแล้วนะไฟ แต่ว่าช่วงนี้งานแอร์มันยุ่งๆอ่ะ ก็เลยไม่มีเวลาแต่งตัวเลย
ถ้าแอร์จะเป็นสภาพนี้นะ แม่ไฟคงรู้สึกไม่พอใจแน่ๆเลยอะ ท่านคงหาว่าที่บ้านแอร์ไม่มีตังค์แม้กระทั่งซื้อยาสระผมเลยอะ
ไฟ ก็ไฟเล่นมาบอกแอร์กระทันหันแบบเนี้ยแอร์จะเอาเวลาไหนไปเตรียมตัวทันอะไฟ แล้วนี่เดี๋ยวนะ มันไปเกี่ยวอะไรกับที่บ้านแอร์ด้วยอะทำไมต้องพาดพิงแบบเนี้ย
เอางี้ดีกว่า แอร์ไม่ต้องไปละ เดี๋ยวไฟไปเองดีกว่า เอาของมานี่
เอาบอส วันนี้บอสเอางานกลับมาทำที่บ้านด้วยเหรอ
อ๋อเปล่าอ่ะคือบอสกำลังหางานเสริมเพิ่มอ่ะจะได้มีเงินมาจ่ายค่าสินสอดแอร์เร็วๆไง
เฮ้ยแอร์ ทางบริษัทนะแอร์เขาว่าไงบ้างอะ
คือ น้าแอร์บอกว่าตำแหน่งผู้จัดการอ่ะ มันยังไม่มีว่างเลยไฟ แต่เอางี้ปะ ไฟลองสมัครตำแหน่งอื่นไปก่อนไหมอ่ะเดี๋ยวแอร์ฝากน้าไว้ให้
อะไรกันนะแอร์ ไฟจบนอกมานะ จะให้ไฟทำงานที่ต่ำกว่าระดับผู้จัดการเนี่ยนะ ไฟทำไม่ได้หรอก นึกว่าแอร์จะทำอะไรได้มากกว่านี้ ไม่ได้เรื่องเลย
ตอนเนี้ย เราเริ่มรู้สึกว่าเวลาอยู่กับเขาอ่ะมันก็ดีเหมือนกัน ถึงแม้ว่าก่อนหน้าเนี้ย เราจะไม่ได้แต่งงานกับผู้ชายที่เราชอบ งั้นหลังจากนี้ไปอ่ะ เราจะขอแต่งงานกับผู้ชายที่พ่อแม่ชอบกันแล้วกัน แล้วหาได้ยังอ่ะ
ก็พอมีอยู่บ้างครับ
อ๋อ งั้นก็อย่าให้ตัวเองเหนื่อยเกินไปแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวหาเสร็จแล้วอ่ะเราออกไปหาอะไรกินกัน
อืมงั้นไปตอนนี้เลยก็ได้ว่าเริ่มหิวแล้วท้องร้องว่ารักแอร์แล้วเนี่ย
อืมงั้นรีบเก็บเลยไป
อืม
เอองั้นบอส แอร์ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้ค่ะ
เออเต๋อแฟนมึงก็ดีนะเว้ย กูคิดว่าค่าสินสอดแค่เนี้ย เสียไปเถอะ
แล้วทำไมทีนายอ่ะ ถึงไม่ยอมเสียค่าสินสอดให้แอร์ล่ะ
เอาตรงๆป่ะ คือที่บ้านกูอ่ะเขาจัดเตรียมคนมาให้กูแต่งงานแล้วเว้ย
จริงเหรอ
แถมเขาคนนั้นนะยังฐานะดีกว่าแอร์เยอะ กูกับแอร์อะ กูคิดว่าไม่ควรแต่งงานว่ะ เพราะว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ที่จะต้องมาเอาค่าสินสอดมาลงทุนกับแอร์ เรื่องหนึ่งนะเว้ย กูคบกับแอร์มาหลายปีแล้ว พาแอร์ไปหาครอบครัวกูแล้วกูก็ไปหาครอบครัวแอร์ แทนที่ครอบครัวแอร์จะดีกับกู แต่นี่อะไรอ่ะ แค่ค่าสินสอดนิดๆหน่อยๆก็ไม่งด แถมยังต้องให้กูมาออกค่าสินสอดอีก
เสื้อฟรีตัวหนึ่งใส่มาตั้งหลายปี แต่อยู่ๆก็มีคนมาบอกว่า ถ้ายังอยากจะใส่อีก ก็ต้องเสียเงินเพิ่ม แน่นอน เขาต้องเอาเงินเนี้ยไปซื้อเสื้อใหม่อยู่แล้ว
แอร์ บอสไม่เข้าใจเลยทำไมต้องใช้ความคิดแบบนี้ด้วย ทำไมต้องใช้ความรู้สึกกับความสัมพันธ์ตลอดหลายปีมาแทนที่เงินด้วย ก็มันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว
แล้ววันนั้นที่แอร์ถามบอสอะ บอสบอกแอร์เองไม่ใช่หรอ ว่าบอสจะไม่ยินดีที่จะให้ค่าสินสอดกับแฟนเก่าอะ
ที่บอสตอบว่าไม่เพราะว่าแอร์ถามบอสไง ว่าขอโทษที่เสียมารยาท บอสเลยบอกว่าไม่เป็นไร แล้วก็ที่บอกว่าไม่เคยให้สินสอดแฟนเก่าเนี่ย ก็เพราะว่า แอร์คือแฟนคนแรกของบอสไง บอสรักแอร์มานานแล้วนะ แล้วก็ พอจะรู้ว่ามาออกเดทเนี่ย โคตรดีใจเลยอะ สินสอดที่บอสมอบให้แอร์ทั้งหมด บอสให้ด้วยใจจริงๆนะ แอร์สมควรที่จะได้รับมัน เราเปลี่ยนร้านกันเถอะปะ
ฮัลโหล
นี่ไฟ สินสอดเนี่ย นายยืมคนอื่นมานี่ หลังแต่งงานอ่ะ นายอยากให้ฉันช่วยใช้คืนด้วยหรือไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
คนทุกคนบนโลก ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ความรักก็เช่นกัน
เมื่อไหร่ที่เราตกหลุมรักใครจริงๆเราจะไม่กล้าเอาเปรียบเขา